Hai ปัวก็ได้เนาะนี่ญาดยิกแลโด YouTube ละ Jor Dudu แดเนาะ แกไฟเชกาเป็นอะไรเพนตุบีเดจะบ้ามั้ง ก็เลยยิกแลเพนให้ Jor Dudu เชกาละ เอาไว้บัตเพนอะไรเบ้มั้ง ช่วงมาใส่ยิกแลเพนยิกแลสวยละอเดมั้ง ก็เลยก็ก็เลยตัวละตาร์วอเนาะตัวละตาเดียวละ Jor Dudu เดเนี่ยเปลเตราวิมดาลอไปเชนอสวยราเยดาช่วงดันแลละถ้าคือดัวเจ็บมั้งวันนี้มาตาโกเจ็บพอดี โอเค ใครไปตื่นละ Jor Dudu แกเดเลยเนาะเดี๋ยวเลย เรียกว่าอะไร แต่นี่เนี่ยช่วงแต่แค่เปิดลูกเกวดเจ็บพอเนาะ ก็บลอบลอเฮหาลูกเกวจ้ะเนี่ย ตื่นเลย นี่ให้ขี่กันหรอ สองคง พอคันนี้เตียวราโชเนาะ เตียวราพายิแหละ
ไม่แหละ
อ๋อ แต่เตียวราโชท่า
ยี่เลยเว้ย
ยายช่วงไม่แค่กวยตาหอม
เอาแต่ แค่ก็
มา
ปอเมวีดาเว ปอเมเมเวกว่าดาเลเดควาโซเวกเวตาก่อนเนาะกวยละเลเชกาลมา
แกมรกาเชละ
เกวรามันเนเชกาเวยีเชลามันเนาะเกวรามันเนเดควาโซกสวยตาก่อนเนคีเบ อากจาราเบจิตาเบเวลาเด အဝဲကလေဟေလာ အဝဲအပေါ်မနာလက်ပလေဟာအော်ကောနေဝဲတူလောဝမမမအခုနေဝဟေတာရောနာမီပါတဲ့ဝဲကျတဲ့ချေကာအဝဲချေကာကညောမ အဝဲဆွဲတဲ့တာကောပါတဲ့ အဝဲလောကောနေတာလကဝဲတာဘာမအခုနေဝဲတာတဲ့ပစာအိုဟေတာဘေမอืม
เบเนาะ แต่เบลนี่ยิกเพลละเชกาบู ดาเกรตาจเลจลดาโอ้โหกว่าละวีบอรเนาะ ปัวมากดีมากดาบุเกรละมั้ง
บูราเลบูราเล
บุทะเลบุทะเล ตาพิซาปัว อะกวยมาเดเลย
เลเบ
เลเบเนาะ ปัวยดานะเทปร ยกเลด้วยวะ <coughs> ขอดูตะเกลวในเทปบ้าบ้าคือเส้นอย่างดาเนาะ
ไม่
นี่แล้ว Jor Dudu
กว่า
นี่ฮะให้โอล่า
เลย
Jor Dudu เดิน
ปชินอ คอมเมนต์เลิกกวยไว้ได้ในชินอกวายอะไร
เนี่ยละ
กว่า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  เกทอเกทอเกทอบูเกทอเลยนะ
<laughs> โอเคได้เลยนะ
โอ้ยบ้าสามีอ่ะ
ว่าเขาดู เย่ตาด้วย เคทอลีเคทอลี เม็ดเคทอว่าเด เมื่อกี้มาวีแล้วเดี๋ยวแล้วนะ
เมื่อกี้มาวิแล้วเดี๋ยว
นี่ไว้ แต่ยายเช่นนอแล้วเดี๋ยวเช่นนอตกันเมื่อว่ามั้งนี่เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ว่า
เดี๋ยวเอาเมวีเดี๋ยว เอ๊ะกวยเลยเนาะ
โอ้เลยเดี๋ยวเราตาคือว่าเราไปปบ่
ไม่ว่า
เอาไป เดี๋ยวเอาไปตอนนี้ เอ่อจานน่าจะหรอเอาไปตาพอคาโดป่ะไปชินเอาโอ้ใจ เอาไปโปเอเซล่ะโปแม่แม่บ้าหวานบ้าเดนบ้าปัว ช่วยตาคาพละเนี่ยใครว่าเด เอเซล่ะ ขอกว่าแล้วตาเกคาดเนาะตาเกคาในเดละกับเปียกับเปียตะเลตาเจ็บมั้ง จะต่อเลยตมูลเกาะไม่ให้หาว่าปวดดีดาปกให้มีคือโอ้เกเลยเส ปกมาก็เดตาล่อเลยอะไร จอนักโคมาเนาะแกตัวโคจอเลตาผาพอหน่อยขอกว่าเบเบ แกดัดฟ้ามาอยู่ก่อน
เนาะเดี๋ยวก็กว่าเราที่พอเราเนาะ ปัวมาดอตนิญาเดกวีตมอยลอเมื่อกี้มาวีดาละฮีเนาะ เฮกวยได้ละมกเลย พี่สาวว่า บัวเกรลี ปัวบ้าดอตนิญาเดตมอยลอเนาะจะโจบเราเดบักกิละเดลอ เลยเนี่ยจะดูดูเลยเนี่ย โอเคตัวเราสารเดือดบอลเนาะ เอาไว้ได้เดอวิลี่พี่สาวปลีเลือเนาะ เดอวิลี่เนาะ พีตาบัวเปลลือ ก็ใครดูวิลลี่เนาะเชกาเบเกวดาพิซาบัว เลเบเนาะกาบเลเบตอเปิดย้อนและคิดเปล่าดเมทาเชกาเนี่ย ลืมมันดาด้วยนะจะมามาแวแล้วเนาะ ใครดูฮากิสวิลเลฮีมอ วิลลี่เนาะ พอดูเปิดย้อนละกวยด้วยเด จิบเลจิพวกก็กาเนาะละ subscribe ยามีเกต subscribe มีเกบุญย้อนและกว่าสอนเด subscribe ใจเนาะเฮเฮบาตาบลึ